คลิปที่หายไปอัปเดตแล้วนะครับทุกคน ส้มจุกเล่นน้ำกับแม่แสนดีครับ ส้มจุกมีนาเล่นน้ำสนุกขนาดไหน ติดตามดูคลิปเลยครับขอบคุณคชบาลลำปางครับ ที่อัปเดตคลิปล่าสุดให้ทุกคนได้ดูกันครับในคืนหนึ่งที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์กับเด็กน้อยพลัดหลงที่ชื่อว่าส้มจุกมีนา คืนสุดท้ายที่ทุกคนพยายามส่งเธอกลับบ้าน หลังจากที่พยายามทำมาแล้วหลายวัน เพราะหัวใจเธอกล้าและก็แกร่งมากจริงๆ และด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ต้องการเพียงแค่อยากส่งเธอกลับไปอยู่กับครอบครัวของเธอให้ได้
พร้อม
พร้อมครับ
อุ้ยอุ้ยค่อยๆลูกอุ้ยเก่งอ่ะ งอขาด้วย
ทุกขั้นตอนการทำงานไม่ได้ง่ายดายมากนักนะครับ ถึงแม้ว่าแผนการทำงานจะเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน แต่หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยรัดกุมมากพอสมควร ประสบการณ์ทุกคนก็เริ่มเยอะ เด็กน้อยส้มจุกเข้าสู่แผนการส่งเธอกลับเข้าสู่ครอบครัว เนื้อตัวของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยอึช้าง เพื่อต้องการลบกลิ่นมนุษย์ที่ติดตัวเธอ โครงของเธอจะได้มั่นใจว่าเธอน่ะใช่
จริงๆก็น่าจะไปฝั่งนู้นมากกว่า
ได้แล้วเหรอโอ้โหเปียกขาพี่เลยไป ไปที่หัวเลย ไปไป
โอ้พอแล้วหมอพอแล้ว
ส่วนพี่ๆช่วยกันล้อมคอกติดตั้งกล้องวงจรปิด ทุกคนกำลังทำงานในความมืดและแข่งกับเวลา พื้นที่รอบข้างบริเวณนี้ค่อนข้างอันตรายมากพอสมควรครับ เพราะช้างในพื้นที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นวางใจอะไรไม่ได้เลย ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด ถ้าขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว มีนาจะต้องถูกขังอยู่ในคอกตัวเดียวครับ
มาแล้ว
เอารอบเลยนะหมอเนาะ
ตัด
เจ้าเดียวใช่ไหม
ตัดนี่ไปเลยตัดนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยว เนาะ ขอมีดแป๊บนึง
ไปนะ
อันนี้มันตรงหน้าปูสีมันดูไม้เลย แค่ของสีเทียบ
พื้นที่รอบข้างเงียบสงบ มีแต่เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงเดียวตอนนี้คือน่าจะเป็นเสียงร้องของน้องมีนาครับ แน่นอนครับเสียงร้องของเธอมีผล เพราะพื้นที่ป่ามันเงียบ เสียงของเธอสามารถเรียกโขลงได้อย่างแน่นอน ทุกคนนั่งลุ้นกับภารกิจอยู่ครับ สุดท้ายในคืนนั้นไร้โขลงช้างในพื้นที่ครับ รถของพี่ๆวนเข้ามายังจุดที่ขังเธอ ทันทีที่แสงไฟโผล่เข้ามาในพื้นที่ เสียงร้องเรียกก็ดังขึ้น
โอ้
หนูอยู่ที่นี่มารับหนูหน่อย หนูกลัวค่ะ คำตอบสุดท้ายในคืนนั้นเกิดขึ้นแล้วครับ เราทุกคนต้องดูแลเธอต่อไปอย่างแน่นอน
เอ้ย
ไอ้นี่ลูกสาว
โอ้ย เติบเดี๋ยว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 เติบเดี๋ยว
เอาเอารถนำกว่า
เอาน้องให้กินหน่อย
ขึ้นรถบ่ ไม่ว่าล่ะ ไปเดินมาแป๊บเดียว
อุ้ย
ไปเฮากลับ
ไม่เขาไม่อยากได้หนูเลยวะ
ถ้าเป็นคนกระยันที่หัวหดอ่ะ เอายันยันที่หัวตั้งบ่ลูก ขาจับก็มี ขาไป
ลายเต็มเลย โอ้เท้าเป็นเริ่มเลยอะ
จะไม่รับ
เท้าเป็นเริ่มเทิ่มเลย
อย่าทิ้งมีนาไปอีกนะ มีนาเหงามากๆเลยค่ะ สัญญาค่ะ มีนาจะเป็นเด็กดีของทุกคน ขอมีนาอยู่ด้วยนะคะ มีนาจะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายและจะทำตัวให้น่ารักมากๆค่ะ
ลูกเล็กๆเข้านาก็มีเลย เนอะ หลายตัวเลย
หลังจากนั้นเด็กน้อยมีนาตัวนั้นก็คือเด็กหญิงส้มจุกในวันนี้ ที่พวกเรากำลังรอดูการเจริญเติบโตของเธออยู่ครับ
เปิดปิดเดี๋ยว